ตลาดอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะฮะ มีร้านอาหารทะเลแล้วก็ร้านซีฟู้ดมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านครับ
ร้านฮิตนะคะในโซเชียลเยอะมาก
มีร้านดังๆเยอะเลย ร้านดังๆเพียบ ปาร์ตี้หอยเปรงโอ้ ตัวใหญ่มาก
โอ้โหแบงค์โอ้โห อุ้ยอร่อยอ่ะเอาอีก
โอ้ my god ไม่ต้องไปถึงมหาชัยแล้วก็สามารถมากินตรงนี้ได้เลย มาครับทุกคนใครนะครับที่เป็นแฟนๆช่อง iBank Diary อยู่แล้วนะครับจะรู้ว่าพวกเราสองคนเนี่ยชอบกินอาหารทะเลมากๆนะครับแล้วก็เวลาไปที่ไหนเนี่ยก็จะไปตามหานะครับตลาดอาหารทะเลแล้วก็ตลาดซีฟู้ดต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งรอบนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับมายังตลาดอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะฮะมีร้านอาหารทะเลแล้วก็ร้านซีฟู้ดมากกว่าหนึ่งร้อยร้านครับและตอนนี้เราอยู่กันที่
ตลาดสดธนบุรีค่ะ
เราอยู่แถวบริเวณถนนพระบรมราชชนนีนะฮะแล้วก็ข้างหลังเราตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตลาดสดขายอาหารทะเลนะใหญ่ที่สุดในกรุงเทพและในนี้นะครับเขาก็มีโซนสตรีทฟู้ดนะครับแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารต่างๆมากมายเลยนะครับผม
เออแล้ววันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาเดินนะคะโซนซีฟู้ดเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายซีฟู้ดเนี่ยมาเลยไปกับ
เออ
iBank ได้เลยค่ะ
มาตามไปดูนะครับว่าข้างในเขาขายอะไรกันบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่และมันสดไหมไปนะครับ
ไปค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าซอยหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้าง
คือซอยอ่ะทั้งหมดที่ตรงย่านซีฟู้ดเนี่ยมีประมาณหกซอยนะครับซึ่งแต่ละซอยเนี่ยก็จะขายเป็นอาหารทะเลหมดเลยนะฮะไม่ต้องไปถึงมหาชัยแล้วก็สามารถมากินตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ค่ะ โอ้พ่อแบงค์ดูดิ
มีขายแบบเยอะมาก
ปลาจาระเม็ดดูเนื้อเก๋าแดงดิสีสวยมากอันนี้คือเนื้ออย่างเดียวนะ
คือร้านซีฟู้ดในนี้เขาก็จะมีหลายร้านนะครับซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็จะขายไม่เหมือนกันนะอย่างเนี่ยเราเดินผ่านไปเราจะเห็นว่ามีขายเป็นกุ้งลายเสือมีขายเป็นปูแบบเป็นๆนะเป็นตู้เนี่ยเลี้ยงเอาไว้เลยนะครับวันที่พวกเรามาเนี่ยเป็นวันจันทร์นะวันธรรมดาก็จะเดินง่ายกว่านะครับแนะนำว่าใครจะมาก็เลี่ยงวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะได้ไม่ต้องเดินเบียดเสียดกับผู้คนนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม อุ้ยพ่อแบงค์ฝั่งซ้ายมือนี่คือแบบว่ามีปูมีกั้งมีอะไรน่าทานมากเลยพ่อแบงค์ดูดิ
โอ้โหแล้วเป็นๆทุกตัวนี่อย่างร้านนี้นะเขาจะมีเป็นกุ้งลายเสือขายนะทุกคนแล้วก็เป็นๆหมดทุกตัวเลยอันนี้เรารับมาจากที่ไหนครับลุง มหาชัยใช่ไหมก็คือใกล้ๆไม่ต้องไปไกลแล้วนะฮะมีแบบเป็นไซส์ตั้งแต่แปดร้อยห้าสิบมี หนึ่งพันสามร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับตัวเล็กตัวใหญ่แตกต่างกันไปแต่ข้อสำคัญคือทุกตัวมันแบบยังคึกคักอยู่เลยอ่ะมันไม่ได้แบบว่าน็อกน้ำมาแบบนิ่งๆแล้วนะมันยังยุกยิกยุกยิกอยู่เลยอ่ะ
คือแซลมอนเนี่ยไอเดินผ่านนะคะทุกคนสีน่าทานมากๆเลยนะแล้วว่าที่นี่นะคะบางร้านเนี่ยค่ะเขาจะมีเมนูให้เราเลยนะว่าแบบว่าเฮ้ยซื้อของร้านเขาเราสามารถทำเมนูอะไรให้คุณทานได้บ้างหรือเราจะให้เขาย่างให้เขาเผาอย่างเดียวก็ได้เหมือนที่เราไปตลาดที่พัทยาพอเห็นป่ะเขาจะมีแบบจะมีร้านที่แบบทำให้เลยว่าเป็นเมนูอะไรบ้างแต่เนี่ยบางร้านนะเขาทำให้ที่ร้านเลย
อ่
เอ อ
ก็คือมีปิ้งย่างให้ที่ร้านนั้นเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็เดินดูเนี่ยไซส์ของกุ้งแม่น้ำเนี่ยเป็นกุ้งแม่น้ำจริงๆนะไม่ใช่กุ้งก้ามกรามด้วยนะแล้วก็สองตัวโลเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ก็ราคาใกล้เคียงกับตลาดกุ้งอยุธยาที่เราไปนะฮะ
อืมใช่ไปดูต่อข้างหน้าดีกว่าพ่อ
ทุกคนทุกอย่างมันเป็นเยอะมากอ่ะแบบเป็นๆอ่ะบางอย่างเราเห็นบางตลาดมันไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยอย่างหอยหมากหอยหวานนี่ก็คือยังเดินอยู่เลย แมงดาทุกคนยังเดินกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกคือตลาดสดบางที่มันคือมันนอนหงายแผ่ตายแล้วนะนี่ปูม้ายังเดินอยู่ในตู้อยู่เลยอ่ะทุกคนแบบดีมากอะตลาดเนี้ยโอ้โห
อุ๊ยปูม้าอยากออกแล้ว เดินมาซอยหนึ่งเธอเกือบกลางซอยนะร้านอยู่ท้ายนะหอยหวานตัวเบลอเลยเธอขายโลละพันสามเองอะ
คือเขาจะมีเป็นแบบร้านที่ทำสำเร็จอยู่ด้านหลังเราตรงโซนนี้นะฮะแล้วก็คนเนี่ยมานั่งกินอยู่ตรงโซนข้างหลังกันเยอะมากๆนะครับตรงโซนตลาดสดเนี่ยก็ไม่ได้เบียดเสียดแล้วก็พื้นไม่ค่อยเปียกด้วยคือเดินแล้วรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นสะอาดนะ
อืม ตลาดแห้งตลาดแห้ง
เออตลาดแห้งคือร้านทุกร้านอ่ะผมแอบถามมานะเขาบอกว่าร้านเนี่ยจะไม่ได้มีราคากลางแต่ทุกร้านเนี่ยก็จะรู้ราคาของกันและกันนะว่าแต่ละร้านขายวัตถุดิบราคาประมาณเท่าไหร่ราคาในตลาดมันก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันทีนี้ก็มันอยู่ที่จริตของคุณแล้วว่าคุณอยากเลือกร้านไหนนะฮะ
อ่าอย่างร้านนี้นะคะเขาก็แบบย่างฟรีมีน้ำจิ้มให้ก็คือซื้อซีฟู้ดร้านเขานะเขาก็จะบริการย่างให้ฟรีมีน้ำจิ้มให้อย่างบางร้านก็อาจจะเสียเงินก็ลองเดินเลือกดูเดินเลือกถามแต่ละซอยแนะนำเลยว่าเดินให้ครบทุกซอยถ้ามีเวลานะคะมาตลาดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความรู้ของไอเหมือนกันนะคือปกติเวลาเรากินซาซิมินึกออกไหมเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ปลานี้นะอันนี้ปลานู้นนะคือเราไม่ได้เห็นหน้าตาเราเห็นแบบเนื้อปลาที่เขาหั่นมาให้แต่ตลาดนี้นะเราได้เห็นปลาตัวเป็นๆพร้อมกับที่เขาเนี่ยนะแปะชื่อปลาแต่ละตัวให้ดูเลยอะเธอปลาแบบเฮ้ยมันหากินยากหรือว่าเราแม่งไม่เคยเห็นอะได้เห็นอะเอ้ยตลาดนี้คือปลาเยอะมาก
เธอฉันเลือกร้านไม่ถูกอ่ะคือร้านอ่ะมันมีเยอะมากแล้วทุกร้านแบบจัดตู้จัดอะไรดูสะอาดมากดูดิอย่างร้านนี้ตู้ใสมากมองเข้าไปเห็นแบบกั้งเป็นๆน่ะเป็นกั้งเป็นที่แบบตัวใหญ่มากคือถ้าเห็นหน้าอย่างเงี้ยปกติมันจะต้องอยู่ในแบบภัตตาคารในอะไรเงี้ยนี่คือแบบเดินเล่นอยู่ในตลาดอ่ะมีกุ้งมังกรแล้วมีกุ้ง ล็อบสเตอร์ ด้วยแล้วตรงนี้มีกุ้งมังกรเจ็ดสีนะฮะโอ้โห
ร้านฝั่งตรงข้ามแบงค์ดูกุ้งแม่น้ำตัวแบบนี้ตัวใหญ่มากนะคะโลละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทหอยนางรมตัวละหนึ่งร้อยบาทหอยนางรมตัวใหญ่ก็พอกับมือเลยอะ
นี่เอามาจากไหนมันมาจากนอกโลก โอ้โห นี่มันโคตรกุ้งแล้วตัวใหญ่มาก ใหญ่โคตร
อันนี้โลละ สามพัน ใช่ไหมพี่ สามพัน อันนี้นะ
ตัวนี้กี่โล
เก้าโอ๊ยเก้าขีดไม่ถึงโล
ไม่ถึงโลด้วยเหรอ
เออ
บ้าน่ะ
ประมาณสองพันเจ็ด
จริงเหรอตัวใหญ่โคตร
สองพันเจ็ด ได้กินแล้วแล้วตัวใหญ่มากแบงค์
นี่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะ
เออ หูเฮ้ยไม่ถึงโลแต่ตัวใหญ่มากอ่ะ
เดี๋ยวแวะมาโดนเดี๋ยวแวะมาโดน
เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวตัวนี้โดน
อันนี้ทุกคนมียันปลาช่อนปลาดุกปลาหมอนาปลาไหลนานะฮะแบบมีไข่ก็มีด้วยและทุกตัวเป็นๆหมดเลยยังเลื้อยแบบว่าพลิ้วอยู่ในบ่อแม่ชอบมากคล้ายๆสัตว์ที่แม่ชอบนะ อยากให้มีตลาดนี้อยู่แถวบ้านด้วยอะเวลาแบบซื้อวัตถุดิบทำกับข้าวเนาะมีครบทุกอย่างจริงอะมียันแบบปลาเก๋าปลากระพงตัวใหญ่ๆนะแล้วก็ปูทะเลแบบยังไม่ตายนะตัวใหญ่มากทุกคนเพราะว่าพ่อเริ่มหิวแล้วแม่เราต้องเลือกร้านแล้วตอนนี้เดินมาประมาณสามซอยแล้ว
สอง สามซอยน่ากินทุกร้าน
แล้วร้านแต่ละร้านไม่เหมือนกันเลยมีความแตกต่างกันพอสมควรนะฮะของที่ขายนะ
จะบอกว่าระหว่างทางเดินเนี่ยคือตาไออ่ะไม่ได้อยู่กับกล้องกับเลนเลยเพราะฉะนั้นขออภัยนะถ้าเกิดตาไอแบงค์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมองของกินของกินมันเยอะมันตะการตาจริงๆ
โอ้ยมีหอยเม่นด้วยจ้าหอยเม่นแบบเป็นๆแล้วก็มีหอยหวานแบบเป็นๆด้วยทุกคน
เนี่ย หอยเม่นไทยก็แนะนำนะคะถ้าไม่เคยลองทานแนะนำให้ทานน้อยๆนะเพราะว่าบางท่านเนี่ยทานเยอะอาจจะเวียนหัวคลื่นไส้ได้แนะนำก่อนเลยนะคะทุกคน
กุ้ง lobster แบบตายแล้วอ่ะลองวัดดวงดูนะถ้าเกิดแบบใครอยากลองนะกิโลละพันห้านะซึ่งตัวนี้ประมาณน่าจะโลนิดๆนะฮะโอ้โหนี่เท่าท่อนแขนทั้งแขนน่ะกุ้งบ้าอะไร <laughs> ตัวใหญ่โคตร
เลิศอะชอบอะ เราก็เดิน
ได้เวลาโทษที
เห็นไหมพอเวลาจะกินเนี่ยมันจะต้องแยกกันพูดเพราะว่าในใจอ่ะพร้อมจะกินแล้วมาเดี๋ยวเรามาร้านซอยหนึ่งนะคะกลางซอยใช้บอกไปหอยหวานที่นี่โลเท่าไหร่นะคะ พันสามค่ะ โลละพันสามถ้าสามขีดประมาณไหนเพราะว่าต้องกินเพราะต้องกินหลายหลายหลายอย่าง
อ่า ลองชิมกันนะไม่ได้กินหอยหวานจริงๆมานานมากแล้วเนาะแบบ
ปกติเราจะแบบเป็นหมากเนาะทุกคน
ใช่หอยหวานหากินยากอะเดี๋ยวนี้คือร้านเนี้ยเขาจะมีหอยหวานแท้ๆขายนะทุกคนเพราะหอยหวานแท้ๆตอนนี้ค่อนข้างหายากเพราะราคามันค่อนข้างสูงนะคนก็จะไม่ค่อยเอามาขายกัน
สามขีดนิดๆนะของไอ้อะนี่ไอ้สั่งมาหอยหวานนะคะทุกคนกินแบบหลายอย่างเอาอันนี้ค่ะแล้วก็เป็นหอยจอบร้านนี้เราก็จะมาหอยแล้วกัน
มีหอยจอบหอยจอบขายยังไงครับ
หอยจอบตัวละร้อยยี่สิบค่ะ โอเคก็หอยจอบสองเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นร้านอื่นด้วยเดี๋ยวจะไปอุดหนุนในหลายร้านเลยอยากกินหอยนางรมตัวละร้อยอะแบงค์
คือเราอ่ะเป็นพวกชอบกินหอยกันอยู่แล้วไอ้พวกเรื่องปลาอะไรแบบเฉยๆแต่ถ้า
ปัดตกปัดตกอะไรที่มันไม่ค่อยเพิ่มคอเลสเตอรอลในร่างกายปัดตกปัดตกอันนั้นปัดตกเลย
ไม่กินปลาเหรอ
ไม่กิน เขาบอกว่ากุ้งขาวไปทำอะไรนะ
คือ
นึ่งก็ได้ค่ะ
คือกุ้งขาวเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคือเราจะได้เห็นมันแบบตอนตายแล้วนะส่วนใหญ่ที่ขายในตลาดเจ็ดร้อยห้าสิบต่อกิโลกรัมนะแบบเป็นๆนะกุ้งขาวคืออะไรที่มันเป็นๆมันก็จะแบบราคาค่อนข้างสูงกว่าแบบที่ตายแล้วนะฮะก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกมันมีขายหมดทั้งแบบเป็นๆแล้วก็แบบตายแล้ว
เราก็เลยไม่อีกอ่ะ ตัว ห้าเท่าไหร่อ่ะ ประมาณนั้น มาสรุปนะคะ <laughs> หอยหวานสี่ร้อยยี่สิบนะคะหอยจอบนะคะสองตัวสองร้อยยี่สิบแล้วก็กุ้งขาวประมาณหกตัวหนึ่งร้อยสิบบาทโอ้มาเดี๋ยวรอกินร้านเมื่อกี้ออเดอร์เสร็จไปแล้วอีกร้านหนึ่งอะไรดีพ่อแบงค์กินอะไรดี
กินหอยนางรมกันอันนี้เราก็ถามร้านเมื่อกี้นะว่าร้านหอยนางรมเนี่ยควรจะซื้อร้านไหนเขาบอกว่าให้ซื้อร้านที่ขายหอยนางรมสุราษฎร์นะฮะสั่งกุ้งมังกรไปทำซาซิมิกินดีกว่านะฮะตัวละสามพันนะฮะตัวใหญ่มากแล้วเป็นด้วยทุกคนอันนี้แปดขีดเหมือนกันใช่ไหม มาครับทุกคนได้เวลาชิมอาหารที่พวกเรานะฮะไปสั่งมาเรียบร้อยนะฮะเอาของสดก่อนละกันนะฮะมีกุ้งมังกรนะครับทำเป็นซาซิมิตัวหัวมันเนี่ยเราไปนึ่งกับชีสนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นกุ้งขาวนะหน้าตามันดูธรรมดาเดี๋ยวต้องลองชิมว่ารสชาติตอนแบบเป็นๆนี่จะรสชาติเป็นยังไงแล้วก็มีฝั่งแม่มีอะไรฮะ
อืม มีหอยจอบนะคะหอยที่เราทานเนี่ยเราใช้สองตัวนะพ่อแบงค์ก็ได้หน้าตาแบบเต็มกาบแบบนี้เลยนะคะแล้วนี่หอยหวานนี่คือหอยหวานของแท้ต้องลายแบบนี้หอยนางรมสุราษฎร์แท้ค่ะ
อันนี้คือจะเน้นของที่พวกเราอยากกินนะฮะจริงๆร้านอย่างที่เราถ่ายให้ดูมันก็จะมีอีกหลายอย่างนะซึ่งกุ้งเผาเนี่ยเราเพิ่งกินในคลิปที่เราไปอยุธยากันมารอบนี้เราก็เลยจะไม่ได้จัดกุ้งเผามาให้ทุกคนดูนะครับได้เวลามาชิมกันนะฮะนี่คือหอยนางรมจากสุราษฎร์ตัวละเท่าไหร่แม่
อืม ตัวละแปดสิบบาทนะคะแต่บางร้านก็ขายตัวละร้อยอุ้ยพ่อแบงค์เขาเอาเอ็นออกให้เลยคือหอยนางรมสุราษฎร์ร้านเนี้ยเขาแบบตัดเอ็นตรงนี้มาให้แล้วที่มันชอบติดอะดึงดึงออกแบบพ่อแบงค์กินกับน้ำพริกเผาไปหน่อยแล้วก็ซีฟู้ดกินซีฟู้ดของร้านซอยแรกนะคะตรงกลางซอยที่ไอซื้อพวกหอยจอบเขาบอกว่าซีฟู้ดของเขาเนี่ยนะมะนาวสด
กินซีฟู้ดอย่างเดียวเลยอยากรู้ว่ารสชาติหอยสดไหมนะครับไปสู่ให้ทุกคนดูปาร์ตี้หอยเปรงไปครับ
อืม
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 อุ้ยเห็นหวานเจี๊ยบเย้ ร้านนี้สดทุกคน
รส
หรือร้านที่เห็นว่าหอยนางรมสุราษฎร์นะ
หอยนางรมสุราษฎร์ กระถินหวานมาก
พิสูจน์ได้เลยหอยสดคนที่แบบกินกระถินไปแล้วไม่ชอบนะให้ลองกินกับหอยสดๆนะ
ไอเลย
หวานเจี๊ยบต่อไปเราจะไปกินกุ้งมังกรนะฮะอันนี้เป็นไซส์ประมาณเจ็ดขีดนะฮะร้านนี้เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่สุดที่พวกเราจะไปเลือกมาก็คือใหญ่เกินกลัวกินไม่หมดนะฮะแต่เนื้อเขาหั่นมาเนี่ยมันเต็มตัวมันมากๆเลยทุกคน
โอเค ขอชิมซาซิมิอันนี้ก่อนเพราะว่าอยากรู้ว่าเขาโรยแค่งาหรือว่าเขาใส่เป็นน้ำมันงาเลย อืมแบงค์
อร่อยมากเลยป่ะ
อุ้ยอร่อยอ่ะเอาอีก
อืม
แบงค์ตัก
เนื้อมันใสมากแล้วมันก็เด้งมากทุกคนมันมีตัวเล็กกว่านี้ขายด้วยนะเผื่อใครอยากได้ราคาแบบตัวหนึ่งประมาณสักพันกว่าบาทก็มีนะฮะ
ร้านที่เรากินกุ้งเนี่ยชื่อร้านว่าข้าวท่ามหาชัยนะคะทุกคน
โอ้โห
หวานหวานกรุบกรุบ
ยังไงฮะ
อุ้ย โดนจิ้มซีฟู้ดนิดนึงโคตรอร่อยเลย
เดี๋ยวขอลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้าง
โหเธอไอ้ไม่รู้จะพูดคำว่าสดไงอ่ะ
เนื้อมันแบบใสปิ๊งเลยอ่ะ
เนื้อสะอาดนะแล้วเขาหั่นมานะทุกคนไม่บางมากเลยนะคือแบบกำลังดีแล้วก็ไม่หนาเกินไปนึกออกไหมพ่อแบงค์ยังยังยังไม่หยุดไปต่อเถอะพ่อ
ระหว่างที่แม่กินนะ
อืมน้องมา
เขาก็เอานี้มาส่งแล้วเป็นหัวกุ้งมังกรอบชีสนะฮะคือตอนแรกถามเขาว่าหัวมันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเขาบอกว่าจะกินเป็นซาซิมิก็ได้หรือว่าจะทำอบชีสทำทอดเนยกระเทียมก็ได้มีหลากหลายนะลองถามเขาดูมันจะมีวิธีการทำอยู่แต่ผมว่ากุ้งมังกรเนี่ยพอหัวไปอบชีสแล้วมันดูหน้าตาดีน่ากินมากเลยทุกคนเพราะว่าเนื้อมันน้อยใช่ปะพอเราใส่ชีสลงไปเนี่ยมันจะได้มีอะไรให้เราตักขึ้นมาทุกคน
เนาะ ดีดูดี อ่าโชว์หัวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินหอยจอบต่อ
ไปหอยจอบกันต่อพิสูจน์ความสดกันต่อ
คือกินคือเออคือไล่ไล่ไล่เพราะหอยจอบอ่ะมันแบบน่ากินมากอ่ะ โอ้โห
หวานไหม
มาก
อันไหนหวานกว่ากันระหว่างกุ้งกับหอยจอบ
รสชาติสัมผัสคนละรสชาติความรู้สึกคนละเรื่องเลยอันนี้คืออร่อยมากไอชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้เป็นไง อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะใช้น้ำมะนาวสดปุ๊บนะจบเลย
อร่อยมาก
กินกับซีฟู้ดกินกับโชยุสลับกันไปมาแบบเพลิดเพลินมาก โหอร่อย อืมหวานเจี๊ยบไม่ต้องไปถึงแบบทะเลอ่ะกินในกรุงเทพเนี่ยก็มีแล้วทุกคนจ้า
ไม่ต้องรอแล้วกินให้หมดเลยหอยจอบเนี่ย ไปค่ะ
นี่ จุ่มเลย ชอบกินมาก อืมแล้วตลาดนี้สดมากทุกคน
ตลาดนี้เลิศนะคือเราเห็นคนรีวิวมาเยอะมากๆแล้วเราคิดว่าไอ้คนมาเยอะแล้วไม่รู้ว่าคุณภาพเขายังเหมือนเดิมเหมือนวันแรกหรือเปล่าเฮ้ยเรามาหลังๆนะทุกคนยังแจ่มอยู่เลย
อ่า อร่อยอร่อย หลังจากเมนูหอยจอบเนี่ยจะเป็นเมนูที่ผมแบบอยากกินมากแล้วเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้กินหอยหวานแท้ๆมานานมากทุกคนเพราะว่ามันหากินยากอะเนาะเนี่ย
หอยหมากกับหอยหวานดูได้ง่ายๆอันนี้คือหอยหวานเพราะว่าลายมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วลายอ่อนนะคะแต่ถ้าเกิดหอยหมากเนี่ยมันจะออกเข้มออกสีเกือบน้ำตาลแดงแล้วลายมันจะเลอะเทอะไปหมดทุกคน
ดูดิตัวใหญ่มากทุกคน
ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ
โอ้โหนี่หอยเท่าถ้วยเลยนะถ้วยน้ำจิ้มอะ รสชาติล่ะมันจะต่างกับหอยหมากสักแค่ไหนกันเชียว
มันกรอบมาก
แล้วหวานไหม
หวานเลย
หรอไหนขอชิมหน่อยฮะไม่ได้กินนานมาก อืมเนื้อกรอบมาก
เฮ้ยหอยหวานดีมากเลยอะ
เนื้อมันจะไม่กระด้างทุกคนแล้วมันหวานจริงๆนะสมชื่อมันเลยนะคือถ้าเป็นหอยหมากเนี่ยมันจะกระด้างกว่านี้แล้วมันจะไม่ได้หวานแบบนี้อันนี้คือมันจะหวานแบบหวานในปากเราเลยโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มเลยนะทุกคน
แต่ แต่ไอซ์กับแบงค์ทำเป็นหอยหวานนึ่งนะคะทุกคน
อืม
มันก็จะแบบไม่แห้งมันจะมีความฉ่ำอยู่ความปรุงอยู่นะคะทุกคน
โอ้ ตัวใหญ่มาก หอยหวานของแท้คืออาหารทะเลนะผมสังเกตนะอะไรก็ตามที่มันยังเป็นมันสดมันจะหวานหมดทุกอันเลยทุกคนจุ่มนะ ฟาบฟาบตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้เธอดู
อืมหวานเจี๊ยบมาก
โอ้โห มันฉ่ำมากมันยังมีฟองอยู่เลย
โอ้หอยหวานสดๆมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคนเข้าใจแล้ว
รส
โอ้ my god อร่อยมากอร่อยโคตร
คือเมื่อกี้แกะกุ้งขาวใช่ป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเห็นหัวแล้วมันน่ากินโอ้โหแบงค์ โอ้โห สีอย่างเงี้ยโคตรชอบเลยทุกคน
กุ้งมันแดงมากเลยเนาะ เป็นไง
อร่อย
พ่อขอลองชิมเลยแล้วกันและนี่คือกุ้งขาวนะที่ทุกคนเห็นในตลาดนะในตลาดส่วนใหญ่กุ้งขาวไซส์ประมาณนี้นะ
โลละ
หนึ่งกิโลเนี่ยอาจจะได้ถึงสามสิบตัวเลยนะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ย
เขาเคล
โลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ของไอซ์สิบเอ็ดตัวร้อยสิบบาทเขาเคลมว่ากุ้งขาวเขาหวานอ่ะพ่อกิน
เพราะมันดิ้นอยู่เลยยังกระเด้งอยู่
กินแบบว่าไม่ต้องจิ้ม หวาน
เออหวานนี่ด้วยหวานแบบเนื้อเด้งเลยเพราะว่ามันยังเป็นๆอยู่เลยไงแต่เอาจริงๆไหมกุ้งขาวเนี่ยมันมีข้อดีคือตัวมันเองเนี่ยไม่ได้คืนความสดให้กับทะเลไปง่ายๆไง
อืม อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นไอ้แบบที่มันตายแล้วก็ยังพอกินได้นะสำหรับใครที่แบบไม่อยากเสียเงินโลละเจ็ดร้อยห้าสิบนะ
เยอะ วันนี้เราแค่มากินให้ดูเฉยๆว่าเฮ้ยแบบ
ใช่แต่มันอร่อยกว่าจริงๆมันอร่อยกว่าเพราะว่ามันกินเปล่าๆได้กุ้งขาวปกติไม่สามารถกินเปล่าๆได้เลยเพราะมันจะจืด
อร่อย เอางี้นะ ไม่มีกลิ่นเลย
เออแล้วมันสดมากทุกคน พอเห็นกุ้งขาวเงี้ยนึกถึงกุ้งของญี่ปุ่นอ่ะกุ้งหวานอ่ะกุ้งมันหวานแบบนั้นเลยทุกคน โอ้ป๊อป ยังไง
ฉ่ำเฮ้ยกุ้งดีหอยก็โคตรดีเลยอ่ะ
นี่มาถึงอันสุดท้ายทุกคนมันใหญ่เวอร์มากคนละครึ่งแล้วกันนะแม่ดูดิหัวกุ้งมังกรอบชีสทุกคนแหกก่อน
อืม
แม่เอ้ย ใหญ่เวอร์
ฮัลโหล
ไม่ใช่ใครโทรมาล่ะ โอ้โห
โห
ยังมีเนื้อในหัวอีกเหรอ
ดูเนื้ออ่ะดูเนื้อดูเนื้อ
โอ้โห เนื้อในหัวมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ my god ชิ้นใหญ่เวอร์แม่ไม่ต้องบอกแต่พ่อกินเอง
อืม เหรอ
โดน spoil อีกแล้ว
เนื้อนั่นนั่นโอ้โหสุด
โอ้โหบ้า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 แล้วจัดไป อืม
ๆนะทำแบบนี้ถูกแล้วคือหัวหัวเอาไปปรุงรสเลย
อืม อืม โอ้อร่อยโคตร
เอาอยู่อ่ะ
ตรงตอนข้างบนอร่อยเนาะ
ใช่ซอสอร่อยซอสดี
เขาน่าจะ burn ไฟข้างบนมานิดนึงนะ
เธอรู้ไหมพวกฉันแบบ enjoy eating มากอาหารที่นี่คือถูกปากพวกเรามากถูกจริตมาก
อืม โอเคกินบนโต๊ะกันเสร็จประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินเล่นอีกหน่อยซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปฝากที่บ้านนะ
อีกโซนหนึ่งอีกโซนหนึ่ง
อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนที่แบบซื้อของกลับบ้านนะเดี๋ยวไปเดินสำรวจกันว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ
สตรีทฟู้ดสตรีทฟู้ดวัยรุ่น
ไป ไปกันต่อ
มาค่ะทุกคนกินอิ่มแล้วก็มาหาของที่เป็นสตรีทฟู้ดซื้อกลับไปฝากคุณยายกันนะคะแล้วก็จะมาให้ทุกคนดูด้วยว่าเขามีร้านอะไรบ้างนะคะ
คือในนี้เขาชื่อว่าตลาดปาวานนะฮะแล้วเขาเขาจะรวมเป็นสตรีทฟู้ดที่แบบดังๆของในไทยนี่แหละมาให้นักท่องเที่ยวกินกันนะฮะมีก๋วยจั๊บจากเยาวราชนะฮะก๋วยจั๊บนายเล็กแล้วก็ขาหมูตอกซุง
ค่ะ อุ้ยขาหมูตอกซุงชอบกินขาหมูมาก
แล้วก็เฮงหอยทอดชาวเลนะฮะมีร้านดังๆเยอะเลยร้านดังๆเพียบกินอะไรฮะ
ซื้อหมูฝอยสองขีดแต่ว่าข้าวเหนียวหมดแล้วเดี๋ยวไปหาดูข้าวเหนียวร้านอื่น
หมูทอดเจ๊จงมีทั้งแบบ
สแกน
หมูหวานหมูฝอยน้ำพริกกุ้งเสียบกุนเชียงหมู แล้วก็ตรงนี้ก็มีหมูทอดมีอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหมูนะร้านนี้ก็ดังอยู่แล้วเนาะเจ๊จงนะฮะแวะอีกแล้วนะฮะน้ำมัชรินอันนี้อะไรฮะ
คุณยายพิมพ์ไลน์ออเดอร์มาว่าอยากกินข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง
อ่า
ตั้งใจจะมาซื้ออันนี้อุ้ยข้าวเหนียวทุเรียน
ร้านนี้ชื่อว่าจิมไทยเดสเซิร์ตนะฮะขนมไทยเลื่อนรสนะฮะ
นี่ที่นี่นะเขามีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะเธอแล้วชิ้นเบลเลอร์ด้วยนะดูชิ้นเบลเลอร์มากร้อยเดียวนะเธอใหญ่มากแต่ว่าอิ่มแล้วเอาได้ไปให้ยายอย่างเดียวพอ
ร้านอะไรต่อจ๊ะ
ฉันชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้มากพวกเธอกินเป็นไหมข้าวแช่กินเป็นกันไหมจ๊ะ
เป็นสิคนดูเรากินเป็นทุกอย่าง
อร่อย คลายร้อนนี่โอ้โหแล้วถ้าใครชอบกินแบบไออาจจะต้องซื้ออันนี้เพิ่มนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
ปลากวนค่ะปลาหวาน
เออเนี่ยปลากวนปลาหวานต้องซื้อเพิ่มเลยเพราะว่าอร่อย
จะมีศูนย์อาหารฝั่งนี้นะเป็นโคม chandelier แบบจัดไว้สวยงามเขาจะตั้งชื่อว่าศูนย์อาหาร
เออ
chandelier ไปเลย
ใช่ดีมากเลยแล้วก็บอกเหมือนเดิมก็คือสะอาดกินดี
มีทั้งของสดแล้วก็มีร้านอาหารนะ
มีร้านซูกิชิ everyday เฮ้ยมีร้านกาก้าด้วยอะร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปคือร้านฮิตนะคะในโซเชียลเยอะมากนะคะร้านอาหารใหญ่ๆแบบหลักๆที่เราเคยเห็นกันตามฟาสต์ฟู้ดต่างๆก็มีเยอะแยะเหมือนกันดูดิตลาดนี้ผลไม้เพียบแล้วผลไม้มันเป็นผลไม้คัดอะดูดิส้มโอแบบกลีบเบ้อเร่อเลยมาโอ้โหเดี๋ยวซื้ออันนี้ไข่กุ้งให้พี่นิลาพี่นิลาชอบเดี๋ยวให้เขาไปกินเป็นข้าวเย็นที่บ้านเอาไข่กุ้งสักสอง
ไข่กุ้ง ในตู้ก็จะมีแบบขายแบบเกี่ยวกับของญี่ปุ่นหมดเลยนะยำสาหร่ายยำแมงกะพรุนวาซาบิขายอะไรที่เอาไปกินกับซาซิมินะเป็นส่วนของแซลมอนแคทเนาะ
แซลมอนแคท
มาครับทุกคนสรุปตลาดนี้กันนะฮะเรากำลังจะขับรถกลับบ้านกันแล้วนะฮะตลาดนี้นะครับเรียกว่าเป็นตลาดที่มีซีฟู้ดนะครับแล้วก็อาหารสตรีทฟู้ดนะเยอะมากนะทุกคน
ใครนะคะชอบแบบอาหารสดแล้วก็ทำทานทันทีเลยก็แนะนำที่นี่และใครชอบอาหารที่ทำเสร็จแล้วปรุงสดแล้วหลากหลายก็แนะนำที่นี่เช่นกันค่ะทุกคน
เออตลาดสดธนบุรีนะฮะก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับถึงสองทุ่มนะตั้งอยู่บนถนนนะฮะพระบรมราชชนนีนะครับไม่ต้องขับรถไปไกลถึงทะเลไม่ต้องไปถึงมหาชัยก็มีอาหารทะเลสดๆซึ่งข้อสังเกตของผมนะผมรู้สึกว่าราคามันอาจจะสูงกว่าตลาดอาหารทะเลอื่นๆน่ะเล็กน้อยแต่ด้วยความที่มันอยู่กรุงเทพนะครับก็จะเป็นราคาประมาณนี้มันก็จะรวมค่าขนส่งต่างๆเข้ามาด้วยนะฮะ
อืม แนะนำเลยนะคะว่ามาวันจันทร์ถึงศุกร์ได้เลยเพราะว่าของเนี่ยนะจะเยอะเหมือนวันเสาร์อาทิตย์เลยแล้วก็คนจะน้อยแต่เสาร์อาทิตย์นะคะ confirm จากแม่ค้าเลยนะคะว่าทัวร์จีนจะลงคนจะเยอะมาก
เออแนะนำว่าอย่ามาวันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าไม่จำเป็นนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะคุณจะเดินเบียดเสียดกับทัวร์จำนวนมากที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้จบแล้วนะฮะสำหรับตลาดนี้นะใครที่เคยมาเดินนะครับแล้วรู้สึกว่าพวกเรายังพลาดร้านนี้ไปก็อย่าลืมแปะคอมเมนต์นะฮะหรือแปะรูปร้านนะที่ทุกคนเคยมากินกันแล้วรู้สึกว่ามันเยี่ยมมันเด็ดเนี่ยให้ทุกคนได้ตามรอยกันมาด้วยนะครับ
ค่ะและถ้าใครนะคะขายของอยู่ในตลาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นของสดของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแปะคอมเมนต์บอกคนดูได้เลยค่ะเผื่อคนดูเนี่ยเขาจะได้ตามไปช็อปร้านคุณไปกันแล้วนะคะเจอกันใหม่กับพวกเราไอซัดแบงค์โซ้ยค่ะ
เออไปครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย